Lucky Brownie เข้าครัววันนี้จะทำเมนู ไข่ห่อด้วยกะเพรา กะเพราก็จะเป็น กะเพราไก่ เบคอน แล้วก็เห็ดนะคะ เครื่องปรุงส่วนผสมของเราก็จะมีเป็นนี่เลย เบสิก เบสิก กะเพราก็จะมีเป็น กระเทียม พริก แล้วก็อันนี้จะเป็นเห็ดเข็มทอง แล้วก็เบคอน แล้วก็เนื้อไก่นะคะ อันนี้ก็เป็น ใบกะเพรา ก็ผัดทีหลังเนาะ แล้วก็อันนี้เครื่องปรุงก็มีซอส ปรุงรส ถั่วเหลือง แต่ว่าเราใช้เป็นแบบนี้ สำหรับคนกินคีโต กินคลีน กินได้เลย แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ไข่สามฟองนะคะ เอาไว้เอามาห่อทีหลังเนาะ อันนี้ก็เอาไว้ตกแต่งหน้าเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันได้เลย เย้ ไป let's go. แรกก็คือเราจะใส่น้ำมัน อันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าว 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ ตามด้วยพริกกระเทียม ใส่ลงไปเลย ใส่ไปให้หมด ไม่หมดแล้วก็เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ ใส่ จับใส่ เอาให้หมด เสียดายของ เอาให้หมดจ้า เสร็จแล้วก็ผัดเนื้อสัตว์ให้มันสุกก่อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเนื้อที่ยังไม่สุก เราจะผัดเนื้อ เบคอน ไก่ แล้วก็เห็ดนะคะ ลงไปก่อนนะคะ ไก่ของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะเริ่ม <coughs> ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่ใบกะเพราลงไป แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วก็ปรุงรสเรียบร้อย ก็ผัดต่อ เคี่ยวอีกนิดนึงนะคะ ให้น้ำมันงวด ใส่น้ำลงไปเพิ่มนิดหน่อย ก็ตักใส่ ถ้วยหรือจานก็ได้ เตรียมไว้ เดี๋ยวเราจะไปห่อไข่กันแล้วนะคะ ค่ะ มาถึงขั้นตอนการห่อไข่กันแล้วนะคะ เหมือนเดิมก็ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันมะพร้าว 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป แล้วก็เกลี่ยๆไข่ให้มันทั่วๆนะคะ เกลี่ยอย่างนี้แหละ แล้วก็ให้ไข่มันสุก สุกด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วเราถึงจะห่อได้ มันสุกนิดนึง เพิ่มไฟได้นะ เพื่อให้ไข่มันสุกนะ แล้วทีนี้เราก็จะใส่ตัวกะเพราลงไปนะคะ ที่เราผัดเสร็จแล้ว เราจะทำการห่อนะคะ ก็เราต้องดูก่อนว่าไข่ด้านข้างสุกหรือยัง ด้านข้างตรงนี้สุกหรือยัง เพราะถ้ามันยังไม่สุกก็เราจะห่อไม่ได้นะคะ ด้านตรงนี้ก็เริ่มสุกแล้ว ค่อยๆ ถ้ามันยังไม่ ไข่ยังไม่สุกก็พักไว้อีกนิดนึง ให้ไข่มันสุกก่อน เพราะถ้าไข่ไม่สุกเราจะห่อไม่ได้นะ ก็เตรียมใส่จานนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่มันเสร็จแล้วนะ พลิกนะคะ คือเราเอาจานไว้อย่างนี้ แล้วเราก็คว่ำจานปึ๊บ ปึ๊บ ลงไปอย่างนี้ มันก็จะได้ประมาณนี้ นี่ก็จะได้รูปร่างเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เตาแก๊ส เตาแก๊สจะห่อได้สวยกว่านี้ แต่ว่าอันนี้เป็นเตาไฟฟ้าเนาะ มันก็เลยแบบ แล้วก็เอาอันนี้มาตกแต่ง เอาใบกะเพราเนาะมาตกแต่ง เพื่อความสวยงาม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย รับประทานได้เลยค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย